ก็อย่าไปกลัวอย่าไปแย่อย่าไปแย่ตรงนั้นตรงนั้นมันกูอยู่มันกูอยู่
หลังตู้อย่าง
ใช่ใช่ใช่สวยสวยสวย
สวยมาก
ไอ้บอ
อะไร
วีเขา NEKO NEKO มีโอ
อะไร คืออะไร
เขาส่งสติกเกอร์มาทักทาย
คือใคร
ใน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 ช่องแชทอะ
อันนี้คือมึง stream อยู่เนี่ย
ยัง stream อยู่ยังไม่ปิดเลย
แล้วแล้วที่เราคุยกันนี่เฮีย
ไม่หรอกข้าคิดว่าเขาน่าจะเพิ่งเข้ามา
กูว่า NEKO คือพี่ออม
โอ้อาจจะใช่ NEKO พี่ออมหรือเปล่า
เออชัวร์เลย ใช่ไหมแสดงตัวมา NEKO
เอ๊ะทำเป็นเนียนไงหนอน
เออ ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนนี่
อ๋อเขาบอกสิบนาทีแล้ว เฮ้ย
ฮะ
พี่ออมอยู่ในนี้สิบนาทีแล้วบอกสิบนาทีแล้ว พี่ออม
อาจจะเข้ามาดู
แล้วพี่ออมรู้ของกูได้ไงอะ
เออแล้วพี่ออมรู้แอคมึงแน่วะไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่พี่ออม
เออไม่ใช่พี่ออมแล้ว
พี่ NEKO มีใช่พี่ออมหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ แต่ทำไมข้าไม่เห็นว่ามีคนดูเลยอะ เข้าใจผิดกันแล้วเอ้ยไม่ใช่ก็ไม่ใช่เอ้ยหนูขอโทษ
เขาออกไปแล้วหรือเปล่า อ๋อ
หนูขอโทษเดี๋ยวรอยฟออิงไปกล่าวหาเขามั่ว
ขอโทษครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
กูไว้ใจเพื่อนไง ไว้ใจเพื่อน
สวยมากสวยมากอุ้ย
สวยสวยสวยมาก
NEKO เอาฝั่ง เขายิงไปห้าตัวเลยไอ้ต่อ
ไอ้เดี๋ยวกันนะ พี่เล่นไม่เป็นจริงใช่ไหมเนี่ย
เออ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนะเขาบอกว่าเขาเวลอะไรนะเวลสองใช่ปะ
อืม
พี่พี่เวลสองจริงปะเนี่ย ไปป๊อปเปิดมาพูดกับเขาหน่อยที่บอกว่านายทายนายทาย
เออไม่เอา
มึงพูดบ้างดิพูดบ้างดิ
มึงคุยกับเขาดิ
เอ้ยเองก็คุยบ้างสิ
กูไม่รู้จะคุยอะไร
บอกว่านายทายนะพี่ดีมากครับ
มึงมันจบมานานแล้วเว้ย
มึงอย่าพูดไงไอ้เหี้ยโอ้โห ไม่รู้สึกข้ารู้สึกว่าข้าสโมกเร็วขึ้น
ใช่เขา
เริ่มช่ำ
smoke เร็วขึ้นแล้วเขา smoke เป็นด้วยไง
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เออกูว่าไม่ใช่แหละ
smoke one way ให้มึงเหรอหรือ smoke อะไรอะ
เขา smoke one way
ทีมเนี่ย one way เลยเหรอ
อุ้ย ไม่เขา smoke ปิดตรงแบบก่อนที่มันจะเดินเข้ามากันอะ
ใช่แต่ว่าแบบเป็น one way ปะล่ะหรือไม่ใช่ one way
อัลติตัวนี้มันทำอะไรได้อะ
smoke ปิด
ปอพูด
มึงมึงอธิบายดิ
เออมันมันจะ เออ มันเหมือนมันจะมีอะไรสักอย่างตกมาจากฟ้าเป็น area ของมันวงกลมขนาดใหญ่ถ้าเกิดใครอยู่ในนั้นก็จะโดนโดนโดน damage
โอ้ยเฮียอะไร
เหมือนกูอธิบายเขาไม่เข้าใจเลยอะไอ้เหี้ย
โอ้ย พิเศษพิเศษแม่งชุบได้ตลอดเลย
กูอธิบายเขาไม่เข้าใจเลยอะ ชิบหายแล้ว
อันติมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนระเบิดปรมาณูวงกว้างค่ะ
ระเบิดปรมาณู เอเอเอ
เนี่ยแล้วเขาแบบ smoke เป็นอ่ะกูงงมาก ไม่ไม่ไม่จริงๆเขาอาจจะ smoke ไม่เป็นแต่กูอวยไปเอง
อืม
เฮ้ย smoke one way เนี่ย มันยัง smoke one way เป็นเลยต่อ
เออกูขอโทษละกันไอ้เหี้ยที่กูทำให้เขาไม่ได้
เฮ้ยดูดูพี่เขา smoke
เฮ้ยพี่เขาทำได้ไงอ่ะเฮีย
มึงดูพี่เขา smoke ไอ้สัส
พี่
smoke ดีมากเอ้ยใต้นั้นใต้นั้นมี under under
กูแพ้แล้วละกันกูไม่สน
under มี
พี่เขาสโมกได้ดีมากเลย
ตัวสุดท้าย
พี่เล็กก็สู้ๆสู้เขาไม่สู้เขาสู้เขา
low มาก low มาก เลือดน้อยมาก ไปเลยไปเลยไปเลย
อย่ากูอย่าไปกูอย่าไปกูอย่าไปแย่อย่าไปแย่ตรงนั้นตรงนั้นมันกูอยู่มันกูอยู่
หลังตู้อย่าง
ใช่ใช่ใช่สวยสวยสวย
สวยมาก ให้เขาเก็บปืนไหม
ไม่รู้อะ
The enemy only looks composed.
แล้วต้องขอบคุณพี่เขาใช่มาเล่นกับเราด้วย
อืมอืม
ไปปอไปชุบ
ใช่ มึงนั่นแหละมึงอะเป็นเจ้าของ stream เลยเฮียมึงเป็นคนชวนเขามาด้วยซ้ำ
เออ เออ เออ
โอ้นี่ เอ็ม วี พี สามตาติดเลยว่ะ
ใช่ ปอต้องพูดว่าไงดีว่าพี่โกขอบคุณนะครับที่มาเล่นด้วยกัน
เพราะว่าพี่ NEKO เดี๋ยว เดี๋ยวไปก่อนแล้วไปกินข้าวเอ้ยบอกว่าเดี๋ยวไปก่อนแล้วพัก
เฮ้ยเขาเปลี่ยนเป็นแบบเองเลยปอ
เฮ้ยเปลี่ยนเออเปลี่ยนตา ไว้มาเล่นด้วยกันใหม่อะไรเงี้ยบอกเขา
อืม พี่ NEKO ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเล่นด้วยกันแต่ว่าเดี๋ยวพวกหนูจะไปพักกันแล้ว ไว้มาเล่นด้วยกันใหม่นะคะ
มึงรู้ป่าวว่ามึงพูดเหมือนมึงท่องอะ
ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ย ไม่รู้เลยปอ ไม่รู้เลยว่าท้อง
เหมือนเหมือนมึงท่องเขาอะขอบคุณนะคะที่มาเล่นด้วยกัน เดี๋ยวหนูพวกหนูไปก่อนแล้ว
โอ้ยจะรู้อ่ะไอ้เหี้ย